ป้าดาป้าดาป้าดาฉันมีข่าวดีจะบอกป้าดา
หนังกี้ แหกปากโวยวายอะไรเข้ามาหูข้าไม่หนวกนะเว้ย
ฉันมีข่าวดีจะมาบอกป้านะสิ
ข่าวดีอะไรของเองวะหนังกี้
คือเมื่อกี้ฉันเดินไปซื้อของที่ตลาดมาแล้วได้ยินคนที่ตลาดเขาบอกว่าเรากำลังจะได้เงินดิจิตอลคนละสามหมื่นบาทนะป้า
เงินดิจิตอล อะไรของเองวะไอ้เงินดิจิตอลเนี่ย
ก็ค่าเงินสกุลเงินในอินเทอร์เน็ตไงป้า
ใครเป็นคนให้วะ ต้องคนละสามหมื่นน่ะ
เห็นว่าเป็นนักลงทุนบิตคอยอะไรเนี่ยแหละป้าเดือนหน้าเป็นวันเกิดเขาเขาเลยอยากทำบุญแจกเงินดิจิตอลคนทั้งหมู่บ้านเลยนะป้า
จริงเหรอวะหนังกี้มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
มีสิป้าป้ารีบไปบอกไอ้อุ้ยนะให้มาสมัครแอปรับเงินไว้ให้ป้าเดี๋ยวจะไม่ทันการเนี่ยฉันรีบมาบอกป้าเพราะเห็นป้าเป็นญาติฉันนะเนี่ย
เออมันจะได้จริงๆเหรอวะหนังกี้
จริงสิป้าเขาพูดกันทั้งตลาด คราวนี้แหละ ฉันจะได้มีเงินไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าสวยๆกินอาหารหรูๆแบบคนอื่นเขาสักที
อืมน้อยๆหน่อยเถอะนางกี้ คิดแต่เรื่องกินเรื่องเที่ยวนั่นแหละเงินได้มาฟรีๆแทนที่จะเก็บเอาไว้ใช้ยามจำเป็น
โหป้าเงินก็ได้มาฟรีๆป้าจะไปคิดมากทำไมอะเอาไว้ไปซื้อความสุขของเราดีกว่าเฮ้ยฉันไม่คุยกับป้าแล้วฉันไปแล้วอย่าลืมให้อุ้ยสมัครแอปรับเงินไว้ให้ป้าล่ะไปแล้ว โอ้ย ใบนี้ก็สวยอ่ะ เฮ้ยใบนี้ก็สวย เปลี่ยนเป็นดูรองเท้ามั่งดีกว่า เฮ้ย ใบนี้สวยมากเลย สวยไปหมดเลยอ่ะ
กี้เปิดประตูให้ฉันหน่อย
นางน้ำว้าเข้ามาสิประตูไม่ได้ล็อก
ว่าไงเพื่อน อึ้งเลยละสิ
อึ้งอะไรพูดอะไรของแกมัวสัว
แหมอย่าทำปากแข็งไปหน่อยเลย ฉันรู้นะว่าแกตะลึงใน option ของฉันอะ
ฉันบอกว่าเปล่าก็เปล่าสิว่าแต่แกมาหาฉันที่ห้องอ่ะมีอะไรหรอ
คืออีกสามวันน่ะจะเป็นงานวันเกิดของเพื่อนฉัน ฉันก็เลยชวนแกมางานวันเกิดนี้ด้วย
วันเกิดเพื่อนแก อย่าบอกนะว่าเพื่อนแกคนนั้นน่ะคือเบคนที่ฉันแอบชอบอ่ะ
ถูกต้องเลยล่ะแก แกต้องไปให้ได้นะ รู้ไหมว่าเบเขาถามหาถึงแกตลอดเลยนะ
ฮะอะไรนะแกไม่ได้หลอกฉันใช่ไหม
โอ๊ย ฉันจะไปหลอกแกทำไมล่ะ ว่าแต่จะไปหรือไม่ไป
ไปดีไปฉันไปแน่นอนอยู่แล้ว
โอเค ฉันมาบอกแค่นี้แหละ ไว้เจอกันวันงานนะ
ขอบใจนะ
เนี่ย ฉันขอตัวกลับก่อนละกัน โอเค อ่ะ เดี๋ยวก่อน งานเนี้ยเป็นงานระดับไฮโซ ฉันหวังว่าแกเนี่ย คงจะไม่แต่งตัวแบบนี้ไปงานนะ ไป
โอ้ยแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ยเงินเดือนก็ยังไม่ออกด้วยแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อชุดไปงานวันเกิดเบลวะเนี่ยโอ้ยอ๋อคิดออกแล้ว
อะไรนะ นี่แกจะขอยืมเงินฉันสามหมื่นบาทเหรอ
ใช่แล้วอาร์ตแกให้ฉันยืมเถอะนะฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ
ฉันให้แกยืมได้นะ แต่ว่าแกจะหาเงินที่ไหนมาคืนฉันน่ะ เงินเดือนแกแค่สองหมื่นบาทเอง
โอ้ยเรื่องนั้นแกไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวเดือนหน้านะฉันก็ได้เงินดิจิตอลมาฉันจะคืนให้แกเอง
ฮะ เงินดิจิทัล นี่แกคิดว่ามันได้จริงๆเหรอวะ
ได้จริงๆสิเดี๋ยวเดือนหน้าฉันคืนแกแน่นอน
ขอโทษนะกี้ ฉันให้แกยืมไม่ได้จริงๆว่ะ ฉันขอโทษนะ
เอาอาร์ตอาร์ตไออาร์ตเดี๋ยวก่อนโอ๊ยแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ยฉันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อชุดสวยๆไปงานวันเกิดเบเนี่ยโอ๊ยเอาก็เอาวะ
ใช่กี้ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
นับดูว่าครบไหม
ครบค่ะ
แล้วจ่ายตรงเวลาด้วยอ่ะอย่าคิดเบี้ยวอ่ะ
ค่ะ
ไป
คราวนี้แหละ ฉันจะได้มีเงินซื้อชุดใหม่ๆ กระเป๋าและเครื่องประดับใหม่ๆ ไปงานวันเกิดเบสักที วันนี้เงินเดือนออกไปฉลองที่ไหนดีเนี่ย
แหม คิดแต่เรื่องใช้ตังค์เนี่ยไม่เคยคิดถึงเรื่องเก็บเงินหรอกนะ
คนใจแคบอย่างแกไม่ต้องมาคุยกับฉันเลย
นิกกี้ ทำอะไรอ่ะก็ระวังระวังหน่อยนะ
ทำอะไร ระวังอะไร ยุ่ง
กี้
อ่าน้ำว้า มาหาฉันที่ทำงานเลยมีอะไรอ่ะ
คืนเนี้ยเบชวนแกกับฉันอะไปปาร์ตี้ที่บ้านของเขาอะ
ฮะ อะไรนะ
ไม่ต้องตกใจไป ฉันว่าคืนเนี้ยแกได้แฟนแน่ๆ
งั้นเรารออะไรล่ะ ไปกันเลยดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วงานแกอะ
ช่างหัวงานมันเถอะนาค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้
เออ เดี๋ยวสิกี้
หุบปากไปเลยอาร์ต
ฮันแน่ จะไปไหนเหรอจ้าสาว
เออ
เออกี้ แกรู้จักพวกมันด้วยเหรอ
ไม่ ฉันไม่รู้จักพวกมัน
ๆนี่แกอย่ามาขยิบหูขยิบตานะ เงินที่กู้เสียมาเมื่อไหร่จะคืน นี่มันก็เลยกำหนดไปแล้วนะ
แกจะพูดทำไมเนี่ย
อะไรนะกี้ นี่แกไปกู้เงินมาเหรอ แกจะไปกู้มาทำไมเนี่ย
ไม่นะไม่ใช่นะนวาแกอย่าไปฟังมัน ฉันว่านะ มันต้องจำผิดคนแน่ๆ
ไม่ผิดหรอก ฉันเห็นกับตาว่าแกไปกู้เงินมา
แกว่าไงนะไอ้อาร์ต
นับดูว่าครบไหม
ครบค่ะ
แล้วจ่ายตรงเวลาด้วยอ่ะ อย่าคิดเบี้ยวอ่ะ
ค่ะ
ไป
ยายกี้ นี่แกถึงขั้นกู้หนี้นอกระบบเลยเหรอวะ
จริงเหรอเนี่ย นี่แกถึงขนาดไปกู้เงิน เพื่อที่จะได้มางานไฮโซไฮโซอะเหรอ กี้ทำไมแกกระจอกแบบเนี้ย
อ้าวเฮ้ยนางน้ำว้านี่แกกำลังด่าฉันอยู่นะเนี่ย
อ๋อก็ใช่น่ะสิ นี่ถ้าฉันรู้ว่าแกไม่มีเงินเนี่ย ฉันคงไม่พาแกไปงานด้วยหรอก นี่ถ้าใครรู้ว่าฉันมีเพื่อนกระจอกกระจอกแบบแกเนี่ย ฉันไม่ขายขี้หน้าแย่เหรอ
น้ำว้านี่แกกำลังดูถูกเพื่อนตัวเองอยู่นะรู้ไหม
ไม่ ฉันไม่มีเพื่อนกระจอกกระจอกแบบแก ขอโทษนะ แต่ฉันคงให้แกไปกับฉันด้วยไม่ได้แล้วล่ะ ขอตัว
น้ำว้าเดี๋ยวนางน้ำว้า ไอ้อาร์ต แกนี่มันไอ้
เฮ้ย คุยกันจบสักทีฉันยืนรออยู่นานแล้ว ฉันรู้นะว่าวันนี้เงินเดือนแกออก จ่ายเงินมาเดี๋ยวนี้
เออพี่รออีกสักสองสามวันได้ไหมเดี๋ยวฉันได้เงินดิจิตอลนะฉันจะรีบเอาไปใช้หนี้พี่เลย
นางกี้ กี้เอ้ย
ป้าดา ป้าดาฉันคุยธุระอยู่อ่ะ
เจอเองก็ดีแล้วข้าจะมาบอกข่าวเอง ไอ้นักลงทุนบิตคอยที่จะแจกเงินดิจิตอลอะไรของเองน่ะ มันถูกตำรวจจับไปแล้วโว้ย
อะไรนะป้า
ตำรวจน่ะเขาสืบได้ว่ามันทำผิดกฎหมายแล้วก็ฟอกเงินด้วย
แบบนี้ฉันจะไม่ได้เงินดิจิตอลแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
ไม่ไม่จริงแล้วแบบนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ล่ะ
อะไรนะ นี่เองไปกู้เงินอะไรเขามาแล้วกู้ไปทำอะไร
ป้าครับ กู้เงินมาเปย์ผู้ชายนะครับ
โอ้ยหนังกี้ทำอะไรไม่คิดอีกแล้ว
คุยกันเสร็จหรือยังฮะ ยังไงเงินฉันน่ะจะได้ไหมวันนี้ ถ้าไม่ได้นะ แกโดนหนักแน่นังกี้
ป้าดาป้าดาช่วยฉันหน่อยนะช่วยฉันหน่อยเถอะนะอาแกช่วยฉันหน่อยนะ ช่วยฉันหน่อยเถอะนะ
ยังไง
เออพี่จ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันเนี่ยมีอยู่แค่สองหมื่นเองจ้ะพี่
ก็มาหมดนั่นแหละ
ถ้าพี่เอาไปทั้งหมดแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนกินข้าวล่ะจ๊ะ
นั่นมันก็เรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของฉัน จะให้หรืออยากตายอ่ะเรื่องเอา
ก็ได้จ้ะ
จะโอนก็รีบโอนเร็ว
ร้อยจ้ะพี่
ก็แค่นี้ แล้วอย่าลืมส่วนที่เหลือล่ะ
หมดกันเงินฉัน
กี้เอ๋ย บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่มันได้มาฟรีๆหรอกนะเองจำไว้
แม่คะ แม่ดูชุดนี้สิคะ แม่คิดว่าไงบ้าง
น้ำว้า แม่ว่าชุดนี้น่าจะเหมาะกับลูกนะ
แม่คะ ชุดเนี้ยมันเชยมากเลยอะ ทำไมแม่ถึงซื้อชุดราคาถูกๆแบบนี้ให้ลูกตัวเองอะ
แต่ชุดนี้มันเท่ากับเงินเก็บแม่ทั้งเดือนเลยนะลูก
แม่ แต่แม่อย่าลืมสิคะว่าแม่มีบัตรเครดิตอะ
ถ้าแม่ใช้เงินนั้นน่ะ คิดดูสิว่าแม่ต้องทำงานหนักขนาดไหน
แม่ก็ไม่เห็นจะต้องทำงานหนักเลยนี่คะ แค่แม่ใช้สมองให้เป็นประโยชน์ก็แค่นั้นน่ะ
แล้วทำไมลูกไม่หางานทำและเอาเงินตัวเองอะไปซื้อบ้างล่ะลูก
แม่คะ หนูขอโทษจริงๆนะคะ แต่ชุดเนี้ยมันสวยมาก แล้วหนูก็ชอบมากด้วย หนูขอโทษจริงๆนะคะแม่ แม่พูดถูกค่ะ หนูควรซื้อชุดที่ถูก งั้นแม่ไปรอที่รถได้ไหมคะ
จ้ะ แม่ขอบใจลูกมากนะที่เข้าใจแม่ อะไรกันนี่น้ำว้า
อ๋อ ขอบคุณนะคะแม่
ฮะแล้วเนี่ยแม่จะต้องเป็นหนี้อีกเท่าไหร่เนี่ย
แม่ ใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไงหนูคืนให้ หนูแค่จะใช้มันเป็นเครื่องมือเฉยๆอะ
เครื่องมือทำอะไร
แม่ลองคิดดูนะ ทำไมเราต้องทำงานหาเงินเองด้วย ก็ในเมื่อเราสามารถหาผู้ชายมาเลี้ยงเราได้
น้ำว้าแม่ไม่คิดเลยนะว่าลูกจะมีความคิดแบบนี้แม่เลี้ยงลูกให้เป็นแบบนี้เหรอแม่ผิดหวังในตัวลูกมากเลยนะเนี่ย
ครับ ได้เลยครับ ใช่ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเข้าไปจัดการเองแล้วกันครับ โอเคครับ
ขอโทษนะคะ ฉันขอนั่งด้วยคนได้ไหมคะ
นี่เรารู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าครับเนี่ย
คุณก็เลี้ยงข้าวมื้อนี้ฉันสิคะ แล้วฉันจะบอกคุณเอง
แล้วเขาก็ล้มหน้าทิ่มลงเลยนะครับสภาพนี่ดูไม่ได้เลย
จริงเหรอคะ โอ้จริงเหรอคะ
ที่ผมเล่าในเรื่องจริงนะครับ แล้วทำไมต้องเป็นผมล่ะครับ
อ๋อ ก็ไม่รู้สินะคะ พอดีว่าฉันเห็นคุณจากข้างนอกเนี่ย ก็รู้สึกได้ว่าหัวใจอ่ะ มันสั่นขึ้นมาทันทีเลยอะค่ะ
งั้น ผมขอฟังชัดๆได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ เราต้องรู้จักกันมากกว่านี้ก่อน
นะ นะครับ
นี่นี่คุณทำอะไรของคุณน่ะ
ผมก็จะเปิดโปงคุณไงล่ะ
อุ๊ย
คุณคิดว่าผมโง่อย่างนั้นเหรอ คุณคิดว่าผมจะยอมปล่อยให้คุณเนี่ย หลอกเอาเงินผมไปแบบง่ายๆเหรอ
แล้วคุณจะต้องเสียใจ
คุณก็เหมือนกันนั่นแหละ
ขอโทษนะครับ เราคงรับชุดคืนไม่ได้
หมายความว่าไงคะรับชุดคืนไม่ได้
เพราะว่าคุณดึงป้ายราคาออกครับ แล้วอีกอย่างสภาพชุดเนี่ยดูก็รู้ว่าคุณใส่ไปแล้ว เพราะว่าผมได้กลิ่นน้ำยาซักผ้า
แม่ต้องฆ่าฉันแน่ๆ
ขอโทษด้วยนะครับ เราคงช่วยคุณไม่ได้จริงๆอะ
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าฉัน
ขอโทษนะครับ คุณอย่ามาส่งเสียงดังที่นี่ได้ไหม ลูกค้าผมเนี่ยเขาหนีไปหมดแล้วนะ
นี่นี่คุณ คุณมาที่นี่ได้ไงอะ
ทำไมผมจะมาที่นี่ไม่ได้ล่ะ ก็ที่นี่มันเป็นร้านเสื้อผ้าของผมอะ
คุณคะ คุณคืนเงินให้ฉันเถอะนะคะ มันมันเป็นความผิดของคุณไม่ใช่หรอ
อะไรนะ นี่คุณหาว่าเป็นความผิดของผมเหรอ ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยเขาสร้างอนาคตของตัวเองทีละก้าวทีละก้าวแต่กลับมีคนที่อยากได้ทุกอย่าง โดยไม่ต้องลงมือลงแรงอะไรเลยผมหมายถึงคุณน่ะ คุณควรจะทำงาน หาเงินมาซื้อในสิ่งที่คุณต้องการสิ
ทำงานเหรอ
ใช่ ถ้าคุณทำงานที่นี่นะ ผมสามารถให้ข้อเสนอคุณได้เลย
นี่คุณรอฉันเล่นเหรอ แล้วฉันต้องทำงานนานแค่ไหน
แค่คุณเริ่มต้นทำเนี่ยเดี๋ยวคุณก็รู้เอง
นี่มันแย่ที่สุดเลยอะนี่ฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ทุกวันเหรอ เป็นไปไม่ได้อะ ไม่อยากทำเลยอะ
มันดีแค่ไหนละ ก่อนหน้านี้ผมทำงานที่ร้านอาหารน่ะ โดนบังคับให้ทำสิ่งที่แย่กว่านี้ตั้งเยอะ
ฉันไม่เข้าใจคุณนะ คุณก็เป็นผู้ชายที่หน้าตาดี ทำไมต้องมาทำงานแบบนี้ ฉันว่าคุณน่ะสามารถหาผู้หญิงรวยๆ มาเลี้ยงดูคุณได้สบายเลย
แล้วทำไมอ่ะ ผมต้องคอยให้ผู้หญิงจ่ายเงินให้ผมด้วย แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินตามหลังเขาเนี่ยนะ ผมจะทำแบบนั้นทำไมอ่ะ ผมทำงานที่นี่ ได้เงินมาก็เป็นค่าใช้จ่ายให้ตัวเอง แล้วก็ส่งกลับที่บ้าน นี่แหละครับที่ผมทำงานอยู่ทุกวันนี้ ก็เพื่ออนาคตของตัวเอง และก็ครอบครัว ผมว่าเรารีบทำให้เสร็จๆเร็วๆเถอะ แล้วก็ไปหากาแฟกินกัน
ก็ได้ค่ะ
น้ำว้าครับ เดี๋ยวคุณช่วยยืนแคชเชียร์แทนผมหน่อยนะ
ได้ค่ะ
อุ๊ย สวยจังเลย
เอาตัวนี้ค่ะ ได้ค่ะ ชุดนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
เมย์ลูกรักแม่ว่าชุดเนี้ยมันแพงเกินไปนะลูก
ทำไมแม่ต้องขี้งกกับหนูด้วย ทั้งๆที่แม่ก็มีบัตรเครดิตจ่ายให้หนูได้
เมย์ก็รู้อะว่าแม่ต้องทำงานหนักแค่ไหน
หนูรู้ค่ะ แล้วหนูก็เข้าใจ แต่แม่อยากให้หนูร้องไห้เหรอคะ หนูอยากได้ชุดตัวนี้มากเลยนะคะ
คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าไม่ควรเอาเงินมาทิ้งขว้างแบบนี้นะคะ ทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่เงินของตัวเองด้วยซ้ำ
นี่เธอ มีสิทธิ์อะไรมาสอนฉันฮะ เธอไม่ต้องมายุ่งได้ไหม แม่คะ รีบๆจ่ายเงินสิคะ
นี่ค่ะ เอ่อ ขอโทษนะคะคุณลูกค้า พอดีเครื่องรูดบัตรเครดิตเสียค่ะ
นี่เธอ เธอต้องโกหกฉันแน่ๆ
นี่คุณ คุณไม่ควรทำแบบนี้กับแม่ตัวเองนะคะ เธอเนี่ยทำงานหนักเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูคุณ แต่คุณเนี่ยกลับทำให้เธอลำบาก อย่าทำตัวเป็นปลิงได้ไหมคะ
นี่แก แกก็ว่าฉันเหรอ ฉันจะรายงานพฤติกรรมแก แม่คะ เราไปกันเถอะค่ะ
เออต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไปค่ะ
แล้วอย่าลืมหางานทำซะนะ
นี่คุณจะกลับบ้านเลยครับเนี่ย ร้านจะปิดแล้วนะครับ
อ๋อ อีกสักพักฉันก็กลับแล้วล่ะค่ะ พอดีฉันอยากเอาชุดคอลเลคชันใหม่มาโชว์นะคะ
เออคุณน้ำว้าครับ ผมได้รับรายงานเรื่องพฤติกรรมของคุณอ่ะ มันร้ายแรงมากๆเลยนะครับ
อ๋อ ฉันรู้ค่ะ
แต่ผมว่าคุณทำดีมากๆเลยนะ คุณช่วยผมได้เยอะเลยอ่ะ ผมอยากจะขอบคุณคุณอ่ะ เอาเป็นว่าคุณอยากได้เสื้อตัวไหนเนี่ย คุณบอกผมได้เลยนะ ผมจะให้เป็นสิ่งตอบแทนนะนี่คุณไม่สนใจเสื้อผ้าแบรนด์ของผมเหรอครับ
เปล่าค่ะ แน่นอนว่าฉันสนใจ แต่ว่ามันไม่ใช่จุดประสงค์เดิมอีกแล้วล่ะค่ะ
น้ำว้า แม่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าชุดนี้มันสวยมาก
ใช่ค่ะแม่ มันสวยมาก แล้วแม่ก็สามารถเลือกชุดตัวอื่นในร้านเพิ่มได้เลยนะคะ
แต่ว่า
แม่คะ แค่เนี้ยมันยังเทียบไม่ได้กับสิ่งที่แม่ทำเพื่อหนูเลยนะคะ ให้อภัยหนูนะคะแม่ บางทีหนูก็ใช้ประโยชน์จากคนที่เรารักอะแต่ก็ลืมคิดไปว่าเราเองก็ควรมอบความรักกลับให้แม่บ้าง
แม่ดีใจมากเลยนะลูกที่ลูกคิดได้แบบนี้
ขอบคุณสำหรับของขวัญชิ้นนี้นะคะ
คุณทำได้ดีมากๆเลยนะครับ คุณได้เรียนรู้อะไรที่นี่ตั้งเยอะตั้งแยะเลยอะเอาเป็นว่าถ้าเสร็จตรงนี้แล้วคุณสามารถไปได้เลยนะครับ
ที่จริงฉันอยากทำงานที่นี่ต่ออะค่ะ เพราะว่าฉันอยากจะเรียนต่อ และฉันก็คิดว่าที่เนี่ยมันอาจจะเป็นก้าวเล็กๆให้กับอนาคตของฉันก็ได้ค่ะ